สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่แอดเพิ่งตื่นมาสดๆร้อนๆก็รีบวิ่งมาหาเพื่อนๆกันก่อนเลยจ้า เพราะว่าเราต้องอัปเดตไปด้วยกัน แล้วเราก็ต้องหวีดไปกับน้องลิซ่าของเราในคลิปนี้ด้วยเพราะมีอีกหลายข่าวมากๆเพื่อนๆที่เราจะต้องรับรู้เพิ่มเติมกันไปอีกเกี่ยวกับที่น้องลิซ่าของเรานั้น ไปอยู่ที่สนามกีฬาในรอบนี้ไปเชียร์กีฬาแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าภาพที่ตอนนี้น้องลิซ่าไปปรากฏตัวอยู่บน ไอ จี ของกีฬาแบบตรงๆ แล้วแบบว่าเขาเลือกน้องลิซ่าขึ้นเป็นภาพแรก ซึ่ง ไอ จี นี้บอกเลยว่าไม่ใช่ ไอ จี ธรรมดานะจ๊ะ เป็น ไอ จี สโมสร พี เอส จี ของฝรั่งเศส ซึ่งมีผู้ติดตามแบบตาแตกมากๆถึง หกสิบห้าจุดห้า ล้านคน ซึ่งเขามีการลงทั้งรูปน้องลิซ่าและก็ดาราดังคนอื่นๆในโพสต์เดียวกันแต่แล้วก็เลือกน้องลิซ่าของเรามาเป็นโพสต์แรกนะจ๊ะ รวมถึงลงใน ไอ จี Story กันด้วย พร้อมกับข้อความบนโพสต์ที่ว่าดีใจที่ได้เห็น Special Guest ของ พี เอส จี เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ อะไรแบบนี้แล้วยอดไลค์เนี่ยปาทะลุไปแสนหกกันแล้วจ้าเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยมี ไอ จี นะจ๊ะ ก็เข้าตามไปที่ พี เอส จี พิมพ์สั้นๆก็เจออย่างแน่นอน แล้วก็เข้าไปกดรูปของน้องลิซ่าที่เขาถ่ายจังหวะที่กำลังยิ้มหัวเราะกับพี่นอร์แมนรีดัสของเราด้วยนะจ๊ะที่ก็เป็นประเด็นในอีกโพสต์หนึ่งด้วยนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าออกสื่อข่าวดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้เมื่อน้องลิซ่าของเรานั้นไม่ใช่แค่ไปเชียร์กับพี่เขาเท่านั้นนะจ๊ะแต่เหมือนน้องลิซ่าเนี่ยจะรู้จักจนเป็นเพื่อนเล่นจนเป็นน้องสาวคนหนึ่งของพี่รีดัสของเราแล้วเพราะว่ามีการแท็กมือกันแบบหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มก็ไม่รู้กี่กลุ่มนะจ๊ะแต่อิจฉาแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะเพราะว่าอยากไปสิงร่างพี่รีดัสนะจ๊ะไม่ใช่สิงร่างน้องลิซ่านะแต่สิงร่างพี่รีดัสพี่รีดัสอย่าเพิ่งน้อยใจนะจ๊ะพอดีแอดเนี่ยเป็นเมนน้องลิซ่าเนาะแล้วพอได้แท็กมือเนี่ยพระเจ้า oh my god อยากจะกรี๊ดบ้านแตกบ้านแตกนะจ๊ะกรี๊ดให้ stadium ถล่มทลายออกมาเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหเอาให้เห็นกันชัดไปเลยว่าน้องลิซ่าของเรานั้นสนิทกับพี่รีดัสกันแค่ไหนเออโอ้โหนะเพื่อนๆพระเจ้าอะแล้วก็มีภาพสวยๆเพิ่มเติมมาอีกมากมายที่แอดก็รันให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับต้องขอบคุณภาพจาก ไอ เอ็ม เอ โอ กันด้วยนั่นเองนะจ๊ะส่วนในอันที่เป็นจุดสังเกตว่าลูกรักของน้องลิซ่าของเรานั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะเพราะน้องริโอสุดหล่อเนี่ยก็อยู่เป็นวอลเปเปอร์ให้กับน้องลิซ่ามาตั้งเนิ่นตั้งนานแล้วนะจ๊ะก็มีคนมาส่องว่าทุกวันนี้น้องลิซ่าก็ยังรักเดียวใจเดียวอยู่กับน้องริโอนะจ๊ะแต่ว่าคุณแม่ลิซ่าก็ยังรักลูกๆแอลทุกคนนะจ๊ะไม่ต้องน้อยใจเพียงแต่คนที่อยู่หน้าจอก็คือน้องริโอนั่นเองเพื่อนๆ <laughs> นางหน้าแป๋วเลยจ้า ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะตอนนี้น้องลิซ่าของเราไปขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งที่เว่ยป๋ออีกแล้วนะจ๊ะรอบก่อนเนี่ยก็บัคกิ้งแฮมรอบนี้แชมเปี้ยนลีกที่ฝรั่งเศสและต้องบอกว่ารอบนี้มียอดชมมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านครั้งจ้ะพระเจ้า oh my god อกอีแป้นจะแตกนะจ๊ะและอีกประเด็นหนึ่งที่เขากำลังพูดถึงกันในตอนนี้เป็นอย่างมากแล้วก็ฮิตสุดๆก็คือน้องลิซ่าของเราเนี่ยไปปรากฏตัวเฉยๆนะก็คือแบบว่าจองตั๋วไปซื้อบอลข้างสนามเฉยๆไปนั่งเล่นนะจ๊ะไปนั่งดูบอลแต่ว่าความสนใจของน้องเนี่ยกลบงานมาม่าสองพันยี่สิบสามจ้าแม้ว่าในงานนั้นน่ะจะมีศิลปิน K-pop จำนวนมากและไอดอลจีนมากมายที่ปรากฏตัวในงานประกาศรางวัลดังกล่าวด้วยซึ่งแอดก็ขอไม่เอาภาพมาแล้วกันนะเพราะเราจะดูแต่น้องลิซ่าเท่านั้น โอเคนะจ๊ะก็ถือเป็นเรื่องที่แบบปกติธรรมดาอีกแล้วเพราะว่าจริงๆการปรากฏตัวของน้องลิซ่าคนเดียวเนี่ยมีความบังเอิญหลายเหตุการณ์ที่แบบปรากฏตัวคนเดียวแต่ไปกลบงานนู้นไปกลบงานนี้โดยที่น้องเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะแบบแค่ไปดูนู่นดูนี่ปรากฏตัวเฉยๆก็เป็นงานจำเป็นก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษน้องลิซ่าไม่ได้นะจ๊ะพอดีออร่าซุปตาแรงมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนเนี่ยจะหมั่นไส้แอดแล้วหนึ่งนะจ๊ะไปดีกว่านะเพื่อนๆนะยังไงตอนนี้น้องลิซ่าเนี่ยก็ มีความสุขสนุกอยู่ที่ฝรั่งเศสนะจ๊ะข่าวที่จะมาไทยเนี่ยก็น่าจะแบบว่าเศร้าๆเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็ไม่แน่เพราะว่างานบุการีอย่าลืมว่าเขาจัดหลายวันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสมาสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้อยู่แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยยังจะมีอีกประเด็นนึงที่น่าสนใจนะจ๊ะว่าตอนนี้เราจะไปไหนที่ไทยก็เจอแต่น้องลิซ่าแล้วจ้าเพราะว่า แอท เซลีน เอ็กซ์ น้องลิซ่าเนี่ยโอ้โหชาวต่างชาติมาถ่ายวิดีโอไว้หรือใครก็ตามนะจ๊ะเดินไปไหนก็นี่แหละคือประเทศของน้องลิซ่าอย่างสมศักดิ์ศรีอย่างแน่นอนนะจ๊ะอย่างที่แอดเคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่า Lisa Country อะไรก็ว่าไปนั่นเองจ้าคือความจริงนะเพื่อนๆนะอ่ะเราก็มารุ้นกันต่อไปว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะขยับตัวไปไหนเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนเลยนะครับติดตามกันไว้ได้ทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวเสียบายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ